สวัสดีครับ วันนี้แม่ลิงพามาเที่ยวที่บ้านของคนยักษ์กัน ยูวูอลังการแน่นอน ดูดิดูดิดูหน้าตามันดูหน้าตามัน น่ารักปะล่ะ มันจะกินพี่ลิงหรือเปล่าวะค่อนข้างที่จะน่ากลัว เอาไงดีวะเกด
พี่ลิงเกตว่ามันไม่ค่อยโอเคนะเนี่ยตรงเนี้ย
จริงเหรอเร็วเร็วเร็วหนีเราหนีเลยโอ้ยตายตายทำไงดีหนีก่อนแล้วเกด
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress 89 หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้ มาอยู่กันในด่าน Escape the Giant Kitchen Obby นั่นเอง วู้ วู้
วันนี้เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ มันจะกินพี่ลิงอยู่แล้วเกดพาพี่ลิงมาที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว พี่ลิงเป็นคนพาเกสมาไม่ใช่ไง
เอาเหรออะโตขอโทษงั้นเดี๋ยวเรารีบไปไอ้อันนั้นอะไรอ่ะหน้าตาน่ารักน่ารัก
อ่า อันนี้เป็นกุญแจรถนะคะ
ไม่รู้อ่ะรีบไปเถอะคุณจะลดอะไรก็ไม่รู้เร็วๆระวังด้วยนะเกด
โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ
ระวังด้วยเกดระวังกระโดดให้มันดีๆด้วยอืด
อันนี้ปลั๊กไฟยักษ์ โอเค แล้วก็ save นะคะ จุด save เนี่ยเป็นจุดแดงๆเนาะ
จุดแดงๆ
ดูซิว่าด่านสุดท้ายด่านที่เท่าไหร่ อ่า ที่เห็นล่าสุดเนี่ย สิบหกนะคะ น่าจะมากกว่านี้นิดนึง
ไม่รู้อ่ะไปเถอะ
อันนี้เป็นที่เสียบปลั๊ก
แล้วแล้วเกดแล้วแล้ว น่ากลัวมันใหญ่โตมโหฬารเลย
อ้าวก็พี่ลิงเป็นคนอยากจะมาไม่ใช่เหรอที่เนี่ย
ตอนแรกก็อยากจะมาเที่ยวอ่ะแต่ดูดิเหมือนมันเอาเรามาหลอกกินยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันจะกินหัวพี่ลิงอยู่แล้วนั่นเนี่ย
<laughs> ใช่ เออ โอเค นึกว่าจะล่วงไปหมด
ยังลงไม่หมดยังลงไม่หมดรีบไปรีบไปเลยรีบไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเต้นตึกตักตึกตักตักตึกตึกตักเร็วๆเกดเร็วๆ
โอเค แป๊บหนึ่งสิ อ่า โอเค มีชีสด้วยพี่ลิง
มีชีสด้วยเราข้ามเนื้อไปก่อนเนื้อพ่อลิงอยากกินเนื้อเกดขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ
เห็นตัวข้างหลังเปล่า
ทำไม
มันจะมากินเราอยู่แล้วนะ
ไปเลยเกดเราไม่อยู่แล้วน่ากลัวเอ้ยจริงด้วยมันจะมากินหัวพี่ลิงไหมอ่ะ
ไม่หรอกไม่หรอก พี่ลิงไม่อร่อยไง
พ่อลิงบอกเลยว่าเนื้อพี่ลิงอร่อยนะ
จริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเกดลองเอาพี่ลิงไปทำต้มแซ่บลิง
จะบ้าเหรอมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นพ่อลิงล้อเล่นฮ่าฮ่าสวัสดีครับน้อง
เอ่อ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะคะ ค่อยๆเลาะไป
เฮ้ยคนข้างหน้าแต่งตัวเท่จังเลย
ใช่ แต่ว่าเกตเท่กว่า
ไม่อยากเขาเท่กว่าเกตตั้งเยอะเกตอ่อนแอไง
อุ๊ย อันนี้มีรูด้วย
ชีพมีรูตรงกลางชีพมีรูตรงกลางตำตาดาดาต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 า
เฮ้ยมีแต่โดนัทไม่ใช่เหรอพี่ลิง
ก็เปลี่ยนเนื้อนิดหน่อยอันนี้เป็น ขนมปังไม่มีรูตรงกลางขนมปังไม่มีรูตรงกลาง
ไปแล้วรีบไปกันเถอะอย่ามัวแต่ร้องเพลงนะคะ
ขอโทษเรารีบไปกันได้ไง
เอออันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มองดีๆเหมือนไส้กรอกเลือด
อุ้ยอะไส้กรอกเลือดอืมอาหารเกาหลีอะเหรอ
ประมาณนั้นเลยเกต
อืมตอนนี้เนี่ยเกดอยู่ด่านสิบแล้วนะคะเดี๋ยวขอดูซิคนสุดท้ายอ่าอยู่ยี่สิบโอ้โห
ไม่รู้อ่ะรีบไปเถอะ
โอเคอันนี้เป็นหมวกคลุมผมเด็กหรือเปล่า
จะบ้าเหรอไม่น่าใช่นะเกตมันต้องเป็นอะไรที่ผิดปกติแปลก
<laughs> เหรออืมได้ได้
ๆอืดอ่า เฮ้ยคนนั้นจะล่วงแล้วคนนั้นน่าจะล่วงแล้วอ่ะ
โอ้ย โอ้ย โอเค
ตายเลยเฮ้ยเกตตายเลยแย่มากเลย ไปให้มันเด็ดๆไปให้มันเด็ดๆเดี๋ยวบาริงติดตุดบิลิงไม่ได้อยากจะมาเลย
เดี๋ยวพี่ลิงเป็นคนอยากมาเที่ยวไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ใช่ไงแต่ว่าไม่ได้อยากมาขนาดนั้นน่ะเกตบังคับไปลิงมานะเนี่ย
เดี๋ยวจับพี่ลิงตีตูด <laughs> เป็นคนอยากมาเองแท้ๆแล้วมาว่าเกด
ทำไมถึงได้ว่าพ่อลิงตลอดเลย
ก็เป็นลิงกล่าวหาว่าเกดเป็นคนทำให้พี่ลิงอยาก มาเจอแบบนี้อ่ะ
อาก็มันจริงอ่ะเกลิงไม่มีวันผิดเกต้องผิดคนเดียว
เอาเหรอ
อืมปีนขึ้นไป
โอเคค่ะอันนี้ชิชชู่หรือเปล่า
ไม่รู้ไปเถอะไม่อยากอยู่แล้วนั่นตายอีกแล้วเบื่อเบื่อเลยเบื่อชีวิตหน่อย เกตน่ะ
เออใจเย็นกำลังกระโดด กระโดด
อะเดิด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 แล้วก็เดิดเดิดเดิด
แล้วก็อ่าไปตามลูกศรเลยนะคะ วู้ฮู้โอ้โห ลงมาข้างในตู้ปะ
ลงมาในตู้แล้วไงต่อ
เออเดี๋ยวนะ ฮึบ คิดว่าริมสุดฝั่งนู้นนะคะ
มันคุ้นๆเหมือนเคยเล่นเลยไงก็ไม่รู้อะเกต
นั่นน่ะสิเหมือนเคยมา แต่ว่าด่านพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะซ้ำๆกันนะนะ
นั่นนะเด วายอ่อนแอ
อุ้ย อุ้ยแต่
อ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนไว้ก็ทักมา ลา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 อ่า
เออ
ตายตลอด ไม่เคยเลย มีความตายตลอด
โอเค อืม แล้วก็อันนี้เป็นตะแกรง
ตะแกรงเอาไว้ปิ้งปลาหรือว่าปิ้งเนื้อย่างไงเกด
อ๋อ โอเค ได้ได้
เฮ้ยเด็กคนนี้หวัดดีนะ
ไปปีนขึ้นไป อืม ค่อยๆปีนขึ้นไปนะคะ
น่าจะใกล้แล้วมั้งน่าจะใกล้จะออกแล้วแหละ
ใช่ โอเค ค่อยๆขึ้นไปนะคะ
ว้ายเกดปีนยังไงปีนยังไงปีนให้มันดีๆเลย
อุ้ยต่อปีนดีๆ ปีนดีๆ แป๊บหนึ่ง
ปีนให้มันดีๆลิงว่าเกตปีนไม่โอเคน่ะ
ระวังด้วย อันนี้
อันนี้ระวังรถนะ มันจะชนเราไหมอุ๊ยดูหน้าเด็กคนนี้ตลกหวัดดีหวัดดีตลกเอ้ยตลก
เดี๋ยวนะ อันนี้เราใช้ทริคเราได้ไหมคะ
ใช้ได้เกตใช้ได้
อึบ อืม แล้วก็เหลือง โอ้ย โอ้ย
แดงก่อนแดงแล้วก็ แดงแล้วก็อะไรแดงแล้วก็ แดงแล้วก็ เหลือง เหลืองแล้วก็เหลืองแล้วก็น้ำเงิน
อุ้ยตาย เดี๋ยวนะคะ เรือ คือทุกอันเนี่ยมันมองทะลุได้หมดเลยนะคะ ลองแดงแล้วกัน
เย้ผ่านแล้วแกผ่านแล้วผ่านได้ไงวะ
อันนี้ขนมปัง ป่ะ
ขนมปังวายตายนั่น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 ไม่ได้เรื่องเลย
เอ่อ ขนมปังนะคะ ทาซอส อะไรสักอย่างหนึ่ง
แยมอะไรก็ไม่รู้รีบไปเถอะ
รีบไปเถอะ อือ
อือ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 ตลก เก็ตอืออือตลก
ฮือจ้ะ อ่า เรียบร้อยค่ะ อันนี้เราน่าจะใช้ทริคของเราได้มั้ง มองทะลุไปข้างหลังนะคะ ถ้าเกิดอันไหนทะลุได้ก็คือเดินทะลุได้ โอเค อ่า เรียบร้อย
อันไหนทะลุได้ก็คือทะลุได้อันไหนทะลุไม่ได้ก็คือทะลุไม่ได้
<laughs> จังสั้นเลยพี่ลิง
จังสั้นเลยวู้
แล้วก็อันนี้นะคะ น่าจะขึ้นไปที่ เฮ้ย เราเจอแมวอีกแล้วนะเนี่ย
เราเจออีกแล้วอ่ะงงมากเลยแมปมันคล้ายๆเดิมเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร อย่างน้อยนะคะ เราก็ คิดว่าแมปของคนนี้เนี่ยสวย ป่ะ
เรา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 ต้องรีบไปเราเราเราให้เขาไปก่อนโอ๊ยจะบ้าตายชนแม่ลิงเอ้ยเดี๋ยวจะติดตูด
เฮ้ยออกแล้วออกแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
เย่ออกแล้ว
โอเคเราถึงเส้นชัยแล้วนะคะเดี๋ยวอีกนิดเดียวเองอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไอ้ไอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเลยตื่นเต้นไปแล้ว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 เจออีตันนี่ทุกรอบเลยมาเล่นด่านแบบเนี้ยเจออีตันเนี่ยทุกรอบเลยน่าเบื่อลิงไม่ชอบเลยอีตันเนี่ยโอ้จริงด้วยน่ากลัว
โอเคค่ะแล้วก็ มีอะไรบ้างมีเป็นปลาหมึกด้วยนะ
ไอ้เก็ตดูปลาหมึกดูปลาหมึกเด้
เอาแปลงไม่ได้โอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกตไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งหนังด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย
หุยอันนู้นคืออะไร
อันนั้นคืออะไรวะ
ไปดูสิ
ไปดูไปดู
เออนะ อึ๊บ
โอ๊ยมันคือดาบตายเลย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย